นี่คุณถ่ายใครคุณถ่ายตัวเองด้วย
ก็ ครับก็มาดูอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะเครื่องเล่นอื่นๆมันค่อนข้างจะเอากล้องไป ถ่ายได้ยากเพราะมันจะมีน้ำมีเรื่องของการต้องห้ามต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องเล่นที่แบบอันนี้มหาโหดเลยครับเป็นไฮไลท์นะฮะเราต้องเล่นเครื่องประเภทนี้นะครับดูหน้าตา ครับโหดมากๆเดี๋ยวเรามาดูครับเอาพูดอะไรสักหน่อยพูดอะไรสักหน่อย
ผมอาย
<laughs> ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ฝากเพื่อนๆนะครับ
ว่า ติดตามนะครับ YouTube นะครับ
YouTube เลยเหรอครับ
ครับผม
We interrupt this broadcast to bring you a special report.
ผมร้องเพลงให้ฟังดี ไหมฮะ
As previously reported by Radio Cairo on this station, famed archaeologist Sir Mortimer Wheeler and his support team have been reported missing.
ไง พี่ โอเคไหมสู้สู้ สู้ไม่สู้
We ask for intrepid explorers to come forward to assist us in the search.
<laughs> เอาตุ้ย
Please be on the lookout for any clues as to their
เอาหน่อยหน่อย
เปียก สุดๆ
whereabouts or fate. But
<laughs> หลัง
แห้งแล้วกางเกง
beware of the many
จากที่
แห้งแล้วเนี่ย
เราเปียกน้ำมาเราก็มาเล่นอะไรที่
dangers and obstacles that may await you along the road.
มันแบบ แดดแรงๆบ้างจะ ได้แบบ
We now resume
เรา
ล้างแห้ง
our normal program.
มารอบนี้มากินลมชมวิวหน่อย
ครับผมเดี๋ยว
เอา
ผมจะไปถ่ายบนรถอีกทีหนึ่งแล้วก็เจอกัน